จ้าไม่ถ้าได้เปิด
เปิดแล้วบอเอาเอาไปเซ็ตมาดิ
ไปเปิดบ้าน
เอออ่ะแล้ว
เปิดแล้ว ไม่ไม่แฮกอะไร
ใส่ระบบแรมเนาะ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เฮ้ย
ขอ
นี่คือคุณบีเหรอฮะ หรือว่าคุณเอ
ตัว
A B C D E F G H I J K L M
คุณต้องถึงขั้นพกครกพกสากมาเองจากกรุงเทพเลยเหรอ
ตัวจริงบ่คะนี่เอาเป็นอย่างไร
แข่งกับซากเจนซี่
มันเป็นเรื่องสมมุติ สวัสดีทุกคนค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
มือนี่
บ่แม่นมืออื่น
มาเยี่ยมอะไรนะ
มือนี่บ่แม่นมืออื่น
อ๋อ พรุ่งนี้ไม่ มันนี้ไม่ใช่พรุ่งนี้ เอามือนี่เจ้าสิมาเห็นทั้งกินสู้ข่อยกินตีใหญ่
แม่น
ทั้งเห็นทั้งกินทั้งบอกพื้นคนตี
อีหลี
คนนี้เหรอที่กำลังเป็นดุเดือดดราม่าอยู่นะเวลา
หาลังเชื่อเฮาก็บ่ต้องให้ผู้อื่นเว้าพื้นเฮาหลายเฮาเว้าพื้นเขาแน่
เต
เออ
เออ
ถามในเอาซื้อเอาซื้อเด้ออันไรสดดาผัวนี่เป็นคอนเทนต์หรือว่าเป็นอีหลีเอ้า
ชีวิตนี้ยังไงที่ดีเฮ็ดตัวจริง
เออ
คอนเทนต์น่ะ
อ๋อ
มือมือนี่ได้ด่าผัวไปจ้า วันนี้ได้ด่า วันนี้คุณด่าผัวหรือยัง
บอก
ว้า
หมายความว่าชีวิตจริงคือไม่ได้ด่า
วันนี้ก็ได้
แต่ว่าเวลาเจอกล้องก็ต้องด่าเพราะว่ามันเป็นคอนเทนต์นี้เหรอ
เออ
ชีวิตจริงก็ด่า
มาเสมอเสมอ
คัน
ด่าซูมือซูมือพนะ
อีหลี
อีหลีบอกค่ะ
เมียเมียคนนี้เป็นคนดีบอคนดีไหม
เป็นคนดี
อ่า
อืมซีดีบอ
ซีดี
โอ้สมพ่อหน่ะเนาะมัน
มาแค่เสมอไป
โอ้ยาย
น้ำตาลเติมหวานให้กัน
เกือบ
ผงสู้รสมาแล้วนะ
น้ำตาลหามเกิน
คือคุณบีนี่เป็นอินฟลูเอนเซอร์มากี่ปีแล้วฮะ เป็นเน็ตไอดอลมากี่ปีแล้ว
ฟ้าสมัยในไอดอล
อันนั้นว่าเป็นอยู่บ่
เป็นเขาเรียกเป็นอะไรเป็นดาราเหรอ
เป็นอยู่บ่
เป็นอย่างสรุป
เป็นนักบีนี่แหม่
อ๋อเป็นนางบี
อ่า
เป็นนักบีจักว่า
ซึ่ง
เป็นอหย่างเขาก็ได้อยู่เบิดปีเบิดซาดนี่แหม่
ซึ่งต้องบอกว่าเรารู้จักกันมากี่ปีแล้วครับพี่บี
นางบีกับน้องบิ๊กรู้จักกันมาตั้งแต่บิ๊กหมอยยังไม่ทันได้ปง
แล้วตอนนี้มันปงไปแต่ว่า
เอาถอดออกมาเบิ่งดู
ว่าได้ผัวจะตีคอยคอยหูจังเลยเจ้าพระได้ผัวคนนะ
เอาเอาละเห็นบ่เห็นบ่เห็นบ่
เห็นปะล่ะ บอเห็น
เห็นบ่ ถอด
เว้ย
หามเลย
รู้จักกันมาตั้งสมัยแบบว่าอยู่ฟินแลนด์เลย
อ่า
ซึ่งตอนนั้นพี่บีกำลังทำน้ำปลาร้าขาย ซึ่งน้ำปลาร้าของพี่บีคือ น้ำปลาร้าสูตร
ระเบิด
หึอหย่างระเบิดกันจ้า
อีหลีค่ะ อีหลีเพราะว่าตอนนั้นนะคะ
สูตรหยังระเบิดกันจ้า
ประแดกประแดกนังบี
อ๋อ
เจ้าขึ้นมาต่ำเทือเนี่ยมันจีบ
เออ
ได้กินได้
ใส่อย่างเป็นแล้วเนาะเหมือนกันเนาะ
คือตอนนั้นอ่ะคือหมายถึงว่าตอนนั้นคือเรารู้จักกันตอนนั้นพี่บีคือขาย
ค่ะ
แมน
ปลาร้าคืออันนี้ขอเท้าความก่อนว่ารู้จักกันได้ยังไงพี่บีขายปลาร้าอยู่ที่เมืองไทย
ค่ะ อ่า
ตอนนั้นยังแบบว่ายังเป็นสาวสำน้อยแบบ โอ้ยโอ้ย
โอ
ใส่ผง้ชูรสอีกนิดหน่อย
รักกูหลงกูรักกูหลงกูรักกูหลงกูรักกู หลงกู
อันนี้
หลงไปรักหลงไปบ้านอื่นบอก
สิมึง
ไว้รู้จักกันตอนนั้นก็เลย
ค่ะ
เออแมน
รู้จักกันเมื่อประมาณแปดเก้าปีที่แล้ว ซึ่งตอนนั้นน่ะคือต่างคนต่างแบบว่าว่าได้เห็นหน้ากันเรื่อยๆเนาะ
แม
เบาตอนที่ละเจ้า
น บอกให้เอ้ยบอกบอก
เออเบาที่ละเจ้า
ก็คือตอนนั้นนางบีกับน้องนะคะเขารู้จักกันทั้งแบบว่าเขากับคือมันเอาง่ายๆเลยนะคะ ทุกคนก็คือเรากับน้องต่างเติบโตมาในยุคที่ออนไลน์มันกำลังจะบูม
อ่า
แต่ยังไม่เยอะ
แมนนะคะ
สมัยนั้นคือยังไม่มีใครเล่นโทรศัพท์เยอะเนาะ
ยังบอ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 ค่ะบอ
ทำมาพร้อมๆกัน
ใช่
ใช่
เกิดมาพร้อมๆกันอืม
ใช่แมนค่ะ
ไม่คนละอายุอยู่
โอ้โอ้
แมนค่ะ
ในสี่สิบอันนี้ยี่สิบต้น
ออนไลน์ออนไลน์
อ๋อออนไลน์
โอ้แต่เอาให้กูหลายคน
อ๋อ
ด้วย ก็คือตอนนั้นนะคะนางบีกับน้องนะคะ กับบิ๊กนะคะ ก็คือเข้าเติบโตมา ถ้าเกิดวาวากับพร้อมๆกัน แต่ว่าเงินแบ่งให้กูเดิมหลายกว่าแล้วเด้
ผู้ใดว่า
ใหญ่มา
ดี
สติ๊กบอก
คือเติบโตพร้อมกัน
ค่ะ
แมน
ซึ่งณเวลานี้ก็พี่บีก็มีครอบครัวเป็นหลักเป็นแหล่งแล้ว
อืม
รักผัวเป็นอย่างดี ใช่ไหมฮะ
เอ๊ะสิมาตะกี้กูมีผัวหลายคน
อันนี้ผัวคนที่เท่าไหร่คะ
สาม
อ๋อสามคน
อย่างกว่าสาม
สามีที่จดทะเบียนสมรส
สามี
แมน
อ๋อ
แล้วตอน
บอจดทะเบียนสมรสมาสองเทือไอสติกเป็นคนที่สอง
โอ
อ่า แล้ว
แต่ดอก้นั้นแบบว่า มีผัวอยู่ทั่วโลกเขาก็ไม่ต้องไปนับ
อันนี้เป็นเป็นเบาเด้
แล้วแล้วถ้าอันที่ไม่จดทะเบียนนี่กี่คนคะ
นายนับนิ้วมือนิ้วตีนคนไอ้สติกคือสิบ่พอดอก
บอกดีๆเด้อสากมันอยู่ไกลมือไอสติ๊กอยู่เด้
มันมีหลายอีหลี
เดี๋ยวแล้วไอไอสติ๊กคูจักบอลบิ๊กพยาบาลฟินแลนด์บอกคะ
รู้จักกับ
อ่า
หูจักที่ไหนอ่ะคือได้หูจัก
พูดจังไดเอ้า
รู้จักหลายปีแล้วเด้
เอาดี
อ๋อ
อ่า อันอันนี้เป็นผัวคุณบีอีกคนบอกคะ
วะ
ๆแมนบอแมนบอ
บิ๊กบอลบิ๊กเป็นผัวนางบี
สิเมียกูอีหลี
แมนบอกเออ
ว้า
เออ
เอ้าบ่ฮู้
เป็น brother brother เป็นน้องช
โอ้
เออ
ยหามึงเลย
าย
ไอ้สติ๊กต้องต้องขึ้นเบังเดอตอนนั้นบิ๊กอายุสิบห้าสิบหกโอ้
ตายแล้วกู
ค่ะ
ยแต่สิมาทำนี่นึงดิมึงสิไปหายกูเอาจังไหนลูกกูก็ตั้งมาสามคนตอนนั้นแหม่
แล้วตอนนี้
สี่เออว่าก็คือรู้จักกับน้อง รู้จักกับบิ๊กมาตั้งแต่สมัย
ค่ะ
ครับ
สองพันปลายสองพันสิบห้าสิบหกเนี่ยแหละพี่เจ้าขาแต่แต่ที่แน่ๆคือต้นสองพันสิบหกนี้เขาคุยกันคักแล้ว
ค่ะ
ครับ
นะคะนั่นแหละก็คือ แต่ว่าบางครั้งบางทีเราอาจจะไม่ได้มาออกสื่ออ้ายมันก็พูดแบบ
โอ้ยพ่อแค่ยังเอาดิ
เอาอะให้มันสมจริง
โอ้ย
เออ
เออเขา
กู
อรรถรส
อาจจะไม่ได้มา
ว่าลืมขนาดพูดจากกันว่าลืมเลยนี่
อรรถรส เออก็ยังไม่ลึงยังไม่ลึงไอไอสติ๊กลึงไหมคะ ลึงนางบีไหม
หยุดยืนลึงมิ
ลึงอะไรตัวนี้
ลึง
ลึงกันไหมนี่
ลึงไปเนี่ย
is ลึง like you used to
ลึงเนี่ย
when I home ไอ้ยมึงอี
อ๋อ
ลึงไหม ลึงลึงลึง
What's okay
ชินชินชินเออชิน
ได้ ชิน
อย่าสิว่าซึ่งเถอะ
เป็นไง
บอกไทยดูเรื่องนิสัยของเขาบอกแล้วนะ
ที่ ที่
อืม
เดี๋ยวลูกกูหิว
ใจเย็น
เอาบริภาพพอกินเขาก้อนติดก็สิมาออกรายการก็ได้
สิมากินจังได้มึงไข่กูสิแตกแต่ไว้
เอา
กินไปวันนี้บ้ายค่ะ
กินแล้วกินหมดแล้ว
ตอนนี้ชีวิตนางบีเป็นไงบ้างครับหลังจากที่แบบว่ามีลูกคนเล็กล่าสุด
ตอนนี้ชีวิตนะ
เลี้ยงง่ายไหมฮะ
เลี้ยงง่ายมาก
อื
เจเดนเลี้ยงง่ายแหงเลี้ยงง่ายเกินไป
ม ครับ
บางทีก็เขาก็อยากมีความยุ่งยากในชีวิต
ครับ
จังสีเนาะ
ชีวิตราบรื่นเกินไป
อีดีค่ะเลี้ยงง่ายมากค่ะ
อืม
ล่าหมาล่าหมอยเขาไม่หยุมหัวซุมือ
อะอะไรนะ ตอนแล้วแล้วคลิปที่ว่าคุณแบบว่าปล่อยลูกแบบข้าวคาคอน่ะตอนนั้นน่ะคลิปนั้นน่ะ
อ่าโอเค
อันนั้นคือเล่าให้ฟังได้ไหมฮะ คือแบบลูกคุณแบบกำลังจะแบบอะอะอะแต่ว่าลูกคุณสามารถ
ก็คือ คือว่าจะใช่บอก
ใช้แบบทักษะในการเอาตัวรอดได้เอาตัวรอดเออ
พละกำลัง
คันแม่นคันแม่นไทยบานเท่ากับสิตบละ
เออเออเออมันอย่างไรมันอย่างไร
จังสิบอค่ะบอแมนนะคะ
มี ไหมนี่
ก็คือมันเกิดดราม่า
ครับ
ไปหลายแฮงนะคะ เพราะว่าหลาย
ว่า
ๆ คนเขาอาจจะไม่ได้รู้ในเรื่องของการเลี้ยงลูกแบบ BLW นะคะ BLW ก็คือการเลี้ยงลูกสมมุติว่าเกิดอาการอย่างเจเดนที่คลิปมันไปไวรัลจังสี่นะคะ
ครับ อ่า
นั่นก็คือเด็กเขาเกิดการ gagging
ครับ
ซึ่งอาการ gagging กับอาการที่แบบว่ามันติดในลำคอจังสี่นะคะ มันก็คือกัน
เราต้อง panic ด้วย
บ่ต้อง panic นะคะ คือคือนางบีในในคลิปถ้าเกิดว่าผู้ใดที่ได้เบิ่งนะคะ
อืม
ก็จะเห็นว่านางบีจะไม่ตกใจจะไม่
ครับ
panic แต่เราไม่ได้ยับยั้งชั่งใจ
อ่า อืมอืม
เขาจะต้องสังเกตอาการลูกนะคะทุกคนค่ะใช่ไม่ได้ละเลยใช่
ไม่ได้ละเลย ก็ยังสังเกตอยู่
แต่ต้องสังเกตเบิงแต่อาการที่เจเดนเป็นแบบนั้น คือถ้าเกิดว่าเป็นคุณแม่นะคะ อยากให้ใครที่เลี้ยงลูกสาย BLW นั่นก็คือให้ลูกกินข้าวเองตั้งแต่หกเดือนขึ้นไปยังซี่นะคะ
ครับ อืม อืมอืมอืม
ถ้าเกิดว่าเป็นอาการเล็กสั้นอย่าเฝ้า panic เพราะว่าคนเฮาห้างเทือเห็นลูกเป็นจังโอ๊ยลูกกูสิตายก็ดีจังซี่แหม
ลูกว่าตายจ้าควายในสิตายห้องคือธนบาล
อย่าเฝ้า
เพราะ ยังไม่ลึง
อ๋อยังไม่ลืม
แม่ยังยังไม่ลึงนะคะ
ค่ะ
นั่นแหละค่ะ ก็คืออยากให้ทุกคนได้ศึกษาเบิ่งก้อนสีดานั่งบีดาบิ๊กก่อน
เออ
ได้เห็นยัง
เอ้าสมรู้ร่วมคิด หลายสิ่งหลายอย่างมึงก็เห็นกูเปิดแชทวะ
ยาวเปิด ไอ้อีอีอันนั้นมันเปิดผู้เดียวกับพ่อ
อืมอีไหนอีก
ฮะ
อันอันอันอีไหนคะที่เปิดแชทคะ
เศร้าเว้า
อ๋อไม่ ผมไม่เคยมีปัญหากับเมียฝรั่งนะฮะ
โอ้ ว้าย
เพราะว่าแม่ผมก็เป็นเป็นเมียฝรั่งเหมือนกัน ซึ่งวันนี้ก็คือได้มาเจอพี่บีมือในจิโซ่ฝีมือตับกฮงเพราะว่านั่งบีเกิดมาจากการเบาเล่าตับกฮงปกปกปกและเติบโตจากการขายปลาแดก
ตามบักฮงค่ะ แมนค่ะ แมนค่ะ แล้วก็ด่าผัวพร้อม
ทำไมถึงเลิกขายปลาแดกครับ
เพราะว่าเอาตรงๆเลยนะคะ ทุกคนค่ะ